โทงโทงโทง
นุ่งกระโปรงใส่เสื้อสีแดง เทงเทงเทงนุ่งกางเกงใส่เสื้อสีแดง สีแดงเป็นแสงตะวัน สีแดงคือแสงตะวัน สีกันมันมันสีกันแรงแรงโทงโทงโทงนุ่งกระโปรงใส่เสื้อสีแดง เทงเทงเทงนุ่งกางเกงใส่เสื้อสีแดง สีแดงเป็นแสงตะวัน สีแดงเป็นแสงตะวัน สีกันมันมันสีกันแรงแรง
ตา
ตาแดงแดง
อย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า ตาแดงแดงอย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า น้องบอกอย่ามายะอย่ามายะ น้องบอกอย่ามายะอย่ามายะอย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า ปีหน้าจะมีลำวงปีหน้าจะมีลำวงทั้งหัวท้องกลมอย่ามายะอย่ามายะ รถตุกตุกรถตุกตุกบรรทุกถ่านบรรทุกถ่านเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานช้ากระตุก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 รถตุกตุกรถตุกตุกบรรทุกถ่านบรรทุกถ่านเลี้ยวขวาขึ้นสะพานช้ากระตุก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 
รถตุกตุก
รถตุกตุกบรรทุกถ่านบรรทุกถ่าน
ยกล้อขึ้นสะพานช้ากระตุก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 รถตุกตุกรถตุกตุกบรรทุกถ่านบรรทุกถ่านถอยหลังขึ้นสะพานช้ากระตุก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 รถตุกตุก
รถตุกตุกบรรทุกถ่านบรรทุกถ่าน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายกล้อถอยหลังขึ้นสะพานช้ากระตุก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  ซูซูกิฮอนด้าและยามาฮ่า
แวนแวนแวน
ยามาฮ่าฮอนด้าและซูซูกิ
แวนแวนแวน
ซิ่งไปซิ่งมาหัวบิดพอซูซูกิฮอนด้าและยามาฮ่า
แวนแวนแวน
โอ้ยจอนสันและแอลซบา แอลซบาจอนสันและโคโดโม
อาอาอา
ใช้ไปใช้มาสิวบกพอโคโดโมจอนสันและแอลซบาโนบิตะโอโยโยและโดเรมอน
ชิซุกะ
โดเรมอนโอโยโยและโนบิตะชิซุกะเต้นบินไปบินมาหัวปะโนบิตะโอโยโยและโดเรมอน
ชิซุกะ
คริสตีน่ามาชาและมรกต
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
นามา
อาชาแล้วมรกต
มรกต
มาชาและคริสติน่า
เต้นไปเต้นมาซูซาพอคริสตีน่ามาชาและมรกตมรกตมรกตและมรกต
มรกต
มรกตมรกตและมรกต
มรกต
เต้นไปเต้นมาหกหมดพอมรกตมรกตและมรกต
มรกต
ชีกกระลงปองชีกกระลงปองเช้าเช้าเช้าปองกระลงปองปองกระลงปองเปล่าเปล่าเปล่าชีกกระลงปองเช้า
ปองกระหลงปงเปล่าชีกระหลงปงปองกระหลงปงเเฉาเสียวเป๋า เอา เป๋าเป๋าเป๋า
ชักกะหลงปงชักกะหลงปงว้าวว้าวว้าวดงกะหลงปงดงกะหลงปงดาวดาวดาวชักกะหลงปงว้าวดงกะหลงปงดาวชักกะหลงปงดงกะหลงปงว้าวเสียวเป้า อ้าว ดาวดาวดาว